ก็จากที่เห็นในภาพนะครับ ก็คือ จากป่าหกๆนะครับ ยายเราก็จัดการให้แปลนแล้วนะครับ จริงๆแล้วการปลูกของปลูกหยังก็บ่แม่นว่าผมเฮ็ดผู้เดียวหรอกครับแต่คือว่า หน้าที่หลักของผมก็คือหดแล้วก็ปลูกประมาณนี้ไหมครับ แต่ว่าในส่วนการดูแลหญ้าให้งูจั่งซี้ ยามมื้อเช้ายายก่อนที่แดด เอ่อสิออกร้อนแล้วก็เรามาก็มาเสียหญ้าซะก่อนนะครับ ผู้เฒ่าเนาะ ก็ส่วนตัวผมว่าเก่งอยู่เดะครับ กับคนวัยอายุเกือบสิแปดสิบแล้วนะครับ แต่ว่าก็ ต้องคอยกำจัดไอ้กำชับอยู่บ่เซานะครับ ว่า ขอบเขตของการทำมันมันก็มีอยู่บ่บ่ให้เลยนะครับ เพราะว่า ร่างกายมันก็บ่ได้ว่ามีกำลังวังชา คือเด็กน้อย <coughs> วัยรุ่นขึ้นใหม่นะครับ คันมามันก็ได้ เจ็บหันปวดนี้แล้วมันก็แก้ยากนะครับ แต่ว่าก็ก็คือคอยกำชับกันเรื่อยๆแต่ว่าก็มี เอ่อรอยเฮ็ดอยู่บ้างกับบางครั้งนะครับ แต่ว่าก็ ก็ได้ได้ประโยชน์หลายนะครับแต่ว่าคือว่าผมนี่ก็คันสิให้มาเสียหญ้าเบิดมื้อ ไอ้ในพื้นที่ขนาดนี้ผมเองก็ ค่อนข้างที่จะเฮ็ด อ่าบ่แล้วนะครับสมคงใช้เวลานะ แต่ว่ายายเราก็เฮ็ดไว้เพราะนั้นนะครับ พอแล้วปุ๊บจั่งซี้ผมเองก็สิ อ่าหอบแล้วครับหอบนี่ก็คือ หอบสุมนะครับสุมแล้วก็คือปลูกเลยล่ะบัดนี้นะครับ เดี๋ยวผมหยุดวิดีโอไว้สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจูดซะก่อนนะครับเนาะมันสิค่ำ อ่าตอนนี้ก็ได้เริ่มจูดแล้วครับก็คือ ถ่ายต่อเนื่องไปเรื่อยกับบ่ได้ ตัดเพื่อมันบ่ได้ตัดต่อเนาะก็คือ อ่าพยายามที่มันเป็นคลิปสามนาทีขึ้นไปนะครับ เพราะว่า ระบบเพิ่นก็สิซอยตัดต่อให้ไปนะครับ ก็ตอนนี้ครับจริงๆผมหอบทั้งแล้วล่ะครับ เพราะว่ามัน มันยังซุ่มๆอยู่ผมย้านบ่ไหม้ดีนะครับ ตอนนี้มันก็อยากเป็นตกแรงๆแหน่จักหน่อยแล้ว เพราะว่าคันเอามาสุมโฮมกันหลายจังซี้มันก็สิบ่ผมย้านบ่ไหม้นะ เพราะว่าผมบ่ได้เอาแนวอ้อยนะครับ ก็เลย อ่าสุมไว้ส่วนหนึ่งซะก่อนนะครับ เพราะว่าคันเอามาสุมกันนี่มันเกิดความชื้นมันสิบ่ ยิ่งสิจูดยากเข้าไปอีกนะครับ ก็เลยจูบไอ้จูดมาพอ สำนึกว่าแม่นว่าเป็นคอนเทนต์นะครับ แต่ว่าเจตนาจูดดีๆแหละแต่ว่า มันยังบ่บ่อำนวยปานใดเพราะว่ามันยังซุ่มอยู่ครับมันบ่แห้งดีปานใด ก็คือบางส่วนก็ยังดิบอยู่บางส่วนก็คือ เอ่อแห้งแล้วก็ซุ่มได้ดังตามที่เห็นในภาพนะครับ อ่าการสุมถ่านการสุมฟืนสุม เฮ็ดแปลงผักจั่งซี้แล้ว ฉากแรกที่เราเห็นก็คือเรื่องเอ่อ เราก็สิได้เห็นพื้นที่ที่มันแปลนขึ้นพร้อมที่สิปลูกนะครับเนาะ แต่ว่าส่วนหนึ่งของผมนี่ที่ผมคิดว่ามันได้จาก ตรงนี้ก็คืออารมณ์ความรู้สึกนะครับ มันสิเป็นบรรยากาศแบบ เอ่อ ตอนนี้คือเป็นบรรยากาศแบบสิเข้าหน้าหนาวนะแม่ครับ ถ้าผู้ใดเป็น ผู้มักปลูกสิ่งปลูกของมาแต่น้อยพ่อแม่พาปลูกของมาแต่น้อยคือผมนี่ก็คือ อารมณ์เขาคงสิเข้าใจตรงนี้ได้ดีนะครับ เพราะว่ามัน ก็รู้สึกดีจั่งใดบุนะครับ รู้สึกดีดีจั่งใดบุ ที่ได้เห็นบรรยากาศลักษณะแบบนี้ บรรยากาศที่คุ้นเคย ฮั้วสวนยามมื้อแลงนะครับ ความรู้สึกผมว่ามีความสุขในรูปแบบที่ผมรู้สึกได้นะครับ แต่ว่า มุมมองอื่นผมก็เองก็บ่รู้หรอกว่าผู้อื่นสิคิด ไปอีกในแนวทางใดแต่ว่าในความรู้สึกผมก็คือ ตามที่ผมสื่อไปแล้วนะครับ นอกจากที่ได้ ผักได้หยังมากินหรือได้ขายแล้วนะครับ มันเป็นความสุขลึกๆที่มัน บางทีมันก็หา อ่าจากหม้องอื่นบ่ได้นะครับ เป็นความสุขอีกรูปแบบหนึ่งที่ สัมผัสได้จาก ทางจิตใจนะครับ